กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงการทำงานคำถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยผมเองผมก็ได้ยินมาเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่พี่วิทย์นำมาเล่าให้ฟังเนี่ยส่วนตัวผมเนี่ยผมทานทุกตัว
ครับ
แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเวลาเราไปเจอลูกค้าก็จะมีลูกค้าบางประเภทนะที่เขาอาจจะมีข้อโต้แย้ง
ใช่
ข้อโต้แย้งที่เจอบ่อยๆคืออะไรและพี่วิทย์แก้ยังไง
ส่วนใหญ่ที่เจอก็บอกมันจำเป็นเหรอ
อ่า
อืมเขาเขาเขาไม่จำเป็นต้องกินนะเขาเราก็ไม่ไม่เห็นเป็นอะไร
ครับ
คือต้องแก้ตรงนี้ก่อนอย่างที่บอกฮะเราก็จะคุยกันว่าตัวนี้มันไม่ใช่ยานะพี่
ครับ
แต่มันเป็นอาหาร
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะดูว่าความจำเป็นของอาหารคืออะไรเราเราเราต้องทานข้าวอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เราต้องทานอาหารอยู่แล้วเราทานผักผลไม้อยู่แล้ว
อืม
เพียงแต่ว่าตัวผมเองผมก็จะบอกเขาว่าผมเองไม่สามารถจะไปหาผักผลไม้ห้าสีครบทานเกลือแร่ได้ครบหรือว่าไปหาอาหารทะเลให้มันได้ไอโอดีนครบในทุกๆวัน
อืม ครับ
มันมันผมผมจะเจอปัญหาเรื่องนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อผมเจอปัญหาเรื่องนี้ผมก็มีโจทย์มีคำถามง่ายๆว่าแล้วเราจะจะดูแลตัวเองยังไง
ครับ
ผมก็เลยใช้วิธีที่จะเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี่แหละ
อะฮะ
นะฮะผู้มุ่งหวังเขาก็จะถามกลับมาอีกว่าเอาแล้วมันก็มีเยอะแยะไปหมดนะแล้วมันจะดีกว่าตรงไหนอะ
ครับ
ทำไมของ Giffarine มันแตกต่างกับยี่ห้ออื่นตรงไหนนะ
ครับ
ผมก็ไม่ได้บอกว่ามันแตกต่าง
อืม
ผมบอกถ้าพี่เลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆอยู่แล้วทานทานเถอะครับมันดีอยู่แล้ว
ครับ
เพียงแต่ว่าของเราเนี่ยมันมีงานวิจัยที่ชัดเจนแล้วมันออกแบบมาสำหรับคนไทย
อืม
คนไทยทานในกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เราดูแลกันเองเนี่ยครับจะทำให้เรา
ครับ
นำไปใช้ได้ได้ครบถ้วนมากกว่าอย่างวิตามินรวมเนี่ยฮะ
ครับ
มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาร์ ดี ไอ ในคนไทยก็คือคนไทยเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทานดีบุกเราก็ไม่ต้องใส่ลงไปเยอะหรือเราไม่ใส่เลย
อืม ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นถือว่าคนไทยก็ได้รับสารอาหารที่มันครบถ้วน
อืม
ในในส่วนสูงในน้ำหนักของคนไทย
ครับ
เขาก็จะมีความเข้าใจมากขึ้น นี่คือนี่คือประเด็นปัญหาข้อโต้แย้งที่เจอบ่อย
ครับ
อีกข้อโต้แย้งหนึ่งที่ที่เห็นชัดเลยว่ามันแพง
อืม
อาหารเสริมเหล่านี้มันไม่มีความจำเป็นเลยแล้วมันแพงเกินไป
ครับ
นะฮะผมก็จะบอกเขาเลยบอกว่าการทานวิตามินรวมเนี่ยนะครับในราคาอย่างเนี้ยถ้าเฉลี่ยวันละหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับเราสามารถดูแลตัวเองได้ไปถึงสองเดือน
อืม ครับ ครับ
ในราคาที่ไม่แพงเลย
อา
เพราะดีกว่าถ้าเราไปทานอาหารอย่างอื่นบางทีจะแพงซะมากกว่า
ครับ
เพราะเราต้องไปเลือกอาหารผัก สีเขียวผักสีแดงสิ่งที่สำคัญคืออะไรครับคือเราก็ต้องไปดูอีกว่า เราไปซื้อจากแหล่งไหน
อืม
แล้วมันมีความน่าเชื่อถือความสะอาดความปลอดภัย
ครับ
ยาฆ่าแมลงเป็นยังไงอะไรยังไงซึ่งตรงเนี้ยเขาคัดสรรให้เราเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ด้วยกระบวนการผลิตที่ที่ถูกสุขลักษณะแล้วมีมาตรฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้สบายใจเลยครับว่าทานอาหารเสริมเนี่ยหนึ่งปลอดภัย
ครับ
ไม่เป็นยารักษาโรคไม่มีผลกับตับและไตใดทั้งสิ้น
อืม
แต่ช่วยเสริมคุณภาพชีวิตและสุขภาพให้เราดีขึ้นในระยะใกล้และระยะยาว
ครับ
หลายคนมีปัญหาแล้วครับ มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูก
อา
อย่างเช่นนั่งนั่งคุยกันไปพี่ลุกก็ไม่ค่อยจะไหว
ครับ
ผมก็จะจับประเด็นคุยกับเขาเลยครับว่าเนี่ยเราเนื่องจากเราอาจจะไม่ได้ดื่มนมทุกวัน
ครับ
และบางคนแพ้นม
อา ดื่มไม่ได้
คนไทยดื่มไม่ได้จริงๆใช่ฮะเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องดูแลตัวเองยังไง
ท้องอืดบ้าง ท้องเสียบ้างครับ
ผมก็จะบอกเขาเลยครับว่ามันมีตัวแก้ช่วยแก้โจทย์และแก้ปัญหาตรงนี้สนใจไหมครับ
ครับ
อย่างเช่นแคลเซียมเนี่ยเราอาจจะไม่ได้กินเพื่อเข้าไปให้กระดูกเราแข็งแรงเหมือนเดิม แต่อย่างน้อยที่สุดเราก็ป้องกันการขาดไว้ก่อน
อืม
ไม่ให้มันเสียไปมากกว่านี้
ครับ ครับ
อย่างน้อยที่สุดน้ำมันปลาก็ไปช่วยลดข้ออักเสบได้
ครับ
ถ้าเราคุยได้อย่างเงี้ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาจะเปิดใจมากขึ้น
อืม
ข้อโต้แย้งส่วนใหญ่เนี่ยฮะที่เจอเกี่ยวกับอาหารเสริมทุกทุกตัวเนี่ย
ครับ
ถ้าโต้แย้งเรื่องราคาก่อนแสดงว่าจะปฏิเสธการซื้อ
อืม
สมมติว่ามันแพงไม่จำเป็นหรอก
ไม่อยากซื้ออาอารมณ์เริ่มจะไม่อยากซื้อ
คุณไม่อยากซื้อ รู้สึกไม่อยากซื้อ
ครับ
ผมก็จะหาวิธีการเลี่ยงแล้วก็คุยเรื่องความจำเป็นเรื่องอื่นไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราเห็นว่าเขาจำเป็นจริงๆ
ครับ
แล้วเราอยากจะแนะนำเขาจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องให้ข้อมูล
ครับ
แล้วก็ต้องติดตาม ประเด็นอีกสำคัญคือถ้าคำถามเดิมกลับมาอีก
อืม
แล้วถ้าเปรียบเทียบกันแล้วยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เป็นยังไงแล้วราคาของเรามันดีกว่าตรงไหนมันคุ้มค่ากว่าตรงไหน
ครับ
คำถามลักษณะอย่างเงี้ยผมว่าสัญญาณการซื้อเริ่มเกิด
เริ่มมาแล้ว
เริ่มมา
ถามเหมือนจะซื้ออะ
ใช่ฮะ
อา ครับ
ถ้าถ้าถ้ามีสัญญาณการซื้อลักษณะนี้ผมก็บอกได้เลยครับว่า คุณควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเขา
ครับ
อย่าแนะนำทีเดียวทั้งหมดนะฮะ
ครับ
เลือกที่เหมาะกับเขาและแก้ปัญหาของเขาจริงๆก่อนสัก สองถึงสาม
อืม
รายการ
ครับ
จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกสบายใจ
อืม
และเราก็จะดูแลเขาต่อไปเรื่อยๆฮะ
ครับ เราเองเรานำเสนอไปบวกกับการตอบข้อโต้แย้งแต่ต้องดูให้ออกนะท่านผู้ชมว่าข้อโต้แย้งเนี้ยเป็นข้อโต้แย้งที่มีแนวโน้มจะปฏิเสธ
ครับ
หรือเป็นข้อโต้แย้งที่มีแนวโน้มว่าอยากจะซื้อแต่ยังเกิดข้อสงสัย
ใช่ ครับ สงสัย
ผมยกตัวอย่างว่าถ้าเขาบอกโดย โดยส่วนตัวผมมักจะได้ยินคนบอกอาหารเสริมไม่จำเป็นน่ะ
ครับ
ทานอาหารปกติก็ได้ พี่วิทย์เคยเจอไหม
เคยเจอบ่อยเลยครับ แล้วก็เป็นคำถามที่ต้องตอบทุกวัน
ครับ
ถ้าพูดถึงเราเราไปคุยเรื่องอาหารเสริมนะฮะ
อืม
บางทีเขาก็ไม่ตอบ
อืม
บางทีเขาก็ไม่พูดนะฮะแต่เรารู้ได้โดยสัญญาณแล้วเขาบอกว่าไม่เห็นมีความจำเป็นต้องกิน
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ ผมจะพยายามยกตัวอย่างปัญหาของชีวิตใกล้ๆตัว
อืม
ใกล้ๆตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างอย่างเป็นตัวผม
ครับ
ผมมี ญาติผู้ใหญ่มีใครที่ผมรู้จักและเกิดปัญหา
ครับ
อย่างเช่นอายุมากๆแล้วเขามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูก
อืม
นั่นเกิดจากการเขาขาดแคลเซียมแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเวลาไปหาหมอหมอก็ต้องจ่ายแคลเซียมให้
ครับ อา
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราถ้าเราไม่อยากให้เกิดลักษณะอย่างนั้นคือไปรักษาตอนปลายทางแล้ว เราลองทานก่อนดีกว่าไหมครับเพื่ออย่างน้อยป้องกันไว้ก่อน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาใกล้ตัวที่ชัดเจนที่สุดคือยุคนี้ คนผมว่าผมหนีโทรศัพท์ไม่พ้นโทรศัพท์กับ iPad หรือว่าเครื่องมือสื่อสารเนี่ยนะครับ
อา อา
เขาจะบอกเลยว่า ก็เขาก็ยังใช้งานได้อยู่ตาเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ใช่ไหมแต่ผมบอกผมก็จะพูดกับเขาตรงๆเลยครับว่าแล้วพี่มีความรู้สึกไหมครับว่าเวลาที่เรามองจอพวกนี้เรามองได้มันไม่ค่อยนาน
อืม ครับ
มันมีอาการล้าทางตาหรือว่าเวลาเราขับรถเรามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับแสงที่เข้ามาในตาเราแล้วทำให้เราเกิดอาการระคายเคืองได้ตลอดเวลา
อืม ใช่ ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นตัวช่วย
ครับ
แล้วก็จะมีบทพิสูจน์กันครับว่าถ้าลองทานดูสิครับสักประมาณหนึ่งเดือนนะถ้าเกิดเราเขาไม่พอใจยังไงผมก็ยินดีจะรับผิดชอบ
อืม
เพราะว่าตัวนี้มันมีงานวิจัยว่าเออ แอล ซี วิตเนี่ยคนที่ทานไปแล้วเนี่ยรู้สึกดีจริง
ครับ มันก็จะทำให้เขารู้สึกว่าตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่าในชีวิตจริงของเขาเนี่ยเขาสามารถทานอาหารได้ครบถ้วนหรือเปล่า
ใช่
นะครับ ข้อมูลจำเป็นสำหรับเราเวลาเราจะไปนำเสนอเนี่ยการเตรียมตัวที่ดีที่สุดของผู้นำเสนอผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคืออะไร
หนึ่งข้อข้อสำคัญคือเราเราต้องไม่ดูป่วย
อา ครับ
นะคือไม่ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ดูกระปรี้กระเปร่าสดชื่นครับ
ต้องสดชื่น ต้องกระปรี้กระเปร่าต้องพร้อมจะเป็นผู้นำเสนอ
ครับ
แล้วก็บุคลิกภาพที่สำคัญนะโดยเฉพาะท่านจะแนะนำอาหารเสริมให้ดีเนี่ยนะครับท่านต้องมีข้อมูล
อืม ครับ
และท่านต้องรู้จักสินค้าตัวนั้นจริงๆว่ามันมีจุดเด่นจุดดีอย่างไร
ครับ อืม
บางครั้งอาจจะมีปัญหาว่าเราไม่รู้จักคู่แข่ง
ครับ
หรือว่าเขายกตัวอย่างของคู่แข่งขึ้นมาเนี่ยนะครับขอให้เรารู้ขอให้เราแก้ปัญหาให้เป็นด้วยการที่เรารู้จุดดีของผลิตภัณฑ์เราก่อน
ครับ
อย่างเช่น แอล ซี วิต เนี่ยเรามีลูทีนและซีแซนทีนเต็มปริมาณ
อา
และบวกกับวิตามิน เอ ที่ครบถ้วน
ครับ
ปริมาณการทานก็ไม่จำเป็นต้องมาก
ครับ
วันละสักเม็ดสองเม็ดสามเม็ดนี่ถือว่าได้แล้วก็ปลอดภัย
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรามีข้อมูลดีๆลักษณะอย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวช่วยทำให้เขาเกิดความรู้สึกสนใจในผลิตภัณฑ์มากขึ้น
ครับ
นะแล้วก็
โบรชัวร์
โบรชัวร์สื่อต่างๆนะฮะโดยเฉพาะถ้าทุกท่านมีโทรศัพท์ท่านท่านสามารถเก็บข้อมูลได้
ครับ อ่า เดี๋ยวนี้เขาใช้โทรศัพท์บ้างล่ะ iPad บ้างล่ะเปิดสไลด์ให้ดูได้เลย
ครับ ให้ดูได้เลย
ครับ
โดยเฉพาะการให้สื่อออนไลน์เนี่ยนะฮะสำคัญคือเราอาจจะต้องเป็นนักค้นคว้านิดหนึ่ง
อืม
การการมีข้อมูลแวดล้อมมีตัวช่วยถ้าเรามีข้อมูลแค่ผลิตภัณฑ์อย่างเดียวอาจจะไม่พอแล้วครับ
ครับ
แต่ต้องมีข้อมูลแวดล้อม
ครับ
อย่างเช่นเราต้องมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บบ้าง
อืม
เพื่อจะเอาไว้แนะนำเขา
ครับ
ว่าความเสี่ยงมันเกิดอย่างนี้
คือคุยได้มากกว่าเรื่องของสินค้า
ใช่
คุยเรื่องทั่วไปที่เกี่ยวกับสุขภาพได้ด้วยเออ
สุขภาพได้ด้วยก็จะทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่ามันจำเป็นแล้วนะสำหรับตัวเขา
มันเหมือนกับเราต้องหา เขาเรียกว่าความรู้รอบตัว
ใช่ครับ
เพิ่มเติม โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ
ใช่
นิตยสารที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพบางทีต้องหามาอ่าน
ต้องอ่านด้วย
หรือบางทีถ้าไม่อยากซื้อก็ค้น ค้นในอินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตก็ได้ครับ
เออ เดี๋ยวนี้มีเรื่องดีๆ โพสต์แชร์วิธีการดูแลสุขภาพเยอะแยะมากมายไปหมด
เยอะเลยฮะ ครับ
ก็ต้องรู้จักเชื่อมโยงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
สินค้ากลุ่มนี้นี่เราเชื่อมโยงไปหาสินค้าอื่นๆใน Giffarine ได้ไหม
นั่นแหละครับมันจะทำให้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะอย่างเราคุยเรื่องเกี่ยวกับ แอล ซี วิตเนี่ยเราก็คุยถึงน้ำมันปลาได้แล้วคุยถึงน้ำทับทิมได้
อา ครับ
เพราะมันมันสามารถเชื่อมโยงกันทำงานแล้วก็มันเป็นกลไกร่วมกันได้
ครับ
เราคุยเรื่องเกี่ยวกับซูเปอร์วิตแล้วก็คุยถึงปัญจภูตะได้
อืม
เพราะอะไรเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้าเรามีข้อมูลพื้นฐานดีเวลานำเสนอแล้วลูกค้าเกิดเปิดใจกับเราเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วเขาใช้สินค้าในชุดพื้นฐานแล้วเขาเกิดความประทับใจ
ครับ
ผมว่ามันมันก็ไม่ยากที่เราจะไปต่อยอดกับกับผลิตภัณฑ์ตัวอื่น
ครับ
ก็ทำให้เรานำเสนอได้ง่ายขึ้นด้วย
ครับ ในส่วนนี้เองเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็คงได้ทราบและการสร้างรายได้สำหรับธุรกิจสินค้ากลุ่มนี้ทำยอดได้เยอะไหมฮะ
ครับ เยอะมากเพราะว่ามันเป็นทีนี้ผมพูดตรงๆเรียนตรงๆเลยครับว่า
อืม
กับท่านผู้ชมเลยนะว่าโดยเฉพาะในกลุ่มผมในเรื่องเกี่ยวกับอาหารเสริมเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างดีเพราะอะไรเพราะว่า
ครับ
เดี๋ยวนี้ยอมรับเลยครับว่าคนห่วงสุขภาพเยอะ
อืม
คนหันมาดูแลเรื่องสุขภาพมากขึ้น
ครับ
คนมีข้อมูลผู้คนมีข้อมูลข่าวสารเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปในการที่เขามีข้อมูลเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บเยอะเนี่ยนะครับมันเป็นตัวช่วย
ครับ
ทำให้เราสามารถที่จะจับผลิตภัณฑ์ของเราใส่เข้าไปในชีวิตเขาได้เลยแล้วมันง่ายขึ้นด้วยครับ
ครับ ซึ่งนั่นก็คือสัดส่วนของเขาเรียกว่าศาสตร์แห่งการป้องกัน
ครับ
ยังไงก็มีความสุขกว่าศาสตร์แห่งการรักษา
ใช่ครับ
นะครับ เพราะว่านี่ไม่ใช่ยาและไม่สามารถทำให้โรคหายขาด แต่ทำให้คนปกติที่ใช้ชีวิตปกติเนี่ยมีการใช้ชีวิตและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ครับ
วันนี้เวลาของรายการเราหมดลงแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป พบกับผมและแขกรับเชิญของเราได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ